อุ้ยแต่อันนี้ดีกว่าเป็น ดีมากเลยชอบอันนี้อยากได้
เฮ้ยมึง มึงไปกล้องมาใหม่ถ่ายรูปกันไหม
เฮ้ย
มามามา
มามามา
ได้ได้ได้
มาหน้า two three
เอาไปรูปหนึ่งรูปหนึ่งรูปหนึ่ง หนึ่งสองสาม
ไหนเช็ครูปเช็ครูป
สวยหรือเปล่า
ว้าว
ดีไหม
สวยอ่ะสวยอ่ะ
เออพวกมึงเคยสงสัยป่ะทำไมกล้องมันถึงจับภาพได้วะ
ไม่รู้อ่ะ ก็สงสัยนะ
เฮ้ยแต่กูไปอ่านเจอมานะงั้นเดี๋ยวกูจะอธิบายให้ฟังเอง
เอ๊ะ
มางั้นจะเริ่มอธิบายให้ฟังแล้วนะ ยุคแรกมีการค้นพบการสะท้อนแสงผ่านรูเล็กๆ และพัฒนามาเป็นเงากลับหัว จนถึงพัฒนาเป็นกล้องในปัจจุบันนี้นะ และกล้องอ่ะ กล้องดิจิตอลไม่ใช่ปฏิกิริยาทางเคมี แต่เป็นปฏิกิริยาทางกายภาพ หรืออิเล็กทรอนิกส์ หลักการทำงานของมันก็คือ สะท้อนแสงจากแหล่งกำเนิด เช่น หลอดไฟ ก็แสงอาทิตย์ แสงได้มีการเข้าสู่เลนส์กล้อง เลนส์รวมและโฟกัสแสงให้ตกในตำแหน่งที่ถูกต้อง และแสงตกบนฟิล์มเพื่อบันทึกข้อมูล ข้อมูลแสงถูกแปลงเป็นภาพที่เรามองเห็น ถึงทำให้เราสามารถมองเห็นเป็นภาพได้นั่นเอง ก็เป็นแบบนี้แหละอย่างที่กูอธิบายมาเข้าใจกันหรือยัง
เข้าใจแล้ว
เออ แก้ม ทำไมคลิปวิดีโอถึงอัดเสียงได้หรอ
อยากรู้เหรอ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ก็เพราะว่ามีไมโครโฟนรับแรงสั่นสะเทือนของเสียง และแปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้า และสัญญาณไฟฟ้าของเสียงยังถูกแปลงเป็นข้อมูลดิจิทัลอีกด้วย
แก้ม แล้วกล้องฟิล์มใช้หลักการทำงานยังไงอะ
เดี๋ยวจะให้เพื่อนช่วยอธิบายนะ
โอเค
ได้ดิเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
กล้องฟิล์มทำงานโดยใช้หลักการที่แสงจากวัตถุเดินทางผ่านเลนส์และช่องรับแสงไปที่ฟิล์ม ซึ่งเป็นวัตถุที่ไวต่อแสง เมื่อแสงสัมผัสกับฟิล์ม สารเคมีที่เคลือบอยู่ทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีทำให้เกิดภาพแฝง
หลังจากนั้นให้เอาฟิล์มไปผ่านกระบวนการล้างและอัดขยาย เพื่อให้เกิดภาพปรากฏบนกระดาษนั่นเอง แค่นี้แหละ